ไม่เป็นไรแน่นะ ยืนไหวไหม
เออ ไหวครับ
แล้วเดินอีท่าไหนเอาหลังไปกระแทกล็อกเกอร์ได้เนี่ย
ก็เพราะคุณนั่นแหละ
เพราะผมเหรอ
เอ่อ
เพราะผมจริงหรือเปล่า
คุณลมจะทำอะไรครับ
เพราะผมจริงหรือเปล่า
เอ่อ เอ่อคุณลมจะทำอะไรครับ เออ นี่มันฟิตเนสนะครับคุณลม เออ คุณลมจะทำอะไรครับ
นี่ครับเอกสาร เมื่อกี้คุณว่า ฟิตเนสอะไรนะครับ
เออ ไม่มีอะไรครับ
ใช่เหรอเมื่อกี้ผมแน่ใจว่าคุณ
เออผมบอกว่าไม่มีอะไรจริงๆครับนี่คุณกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวผมรีบออกไปรอข้างนอกก่อนนะครับ